โอ้โห สวยมาก ว้าว สวย อุ๊ย อุ้ย สวยนะทุกคน อุ๊ย น้ำตาจนสิออกทุกคนเอ้ย โอ้ ว้าว สาวอนมาเมืองไทยนี่แบบทึ่งถนนนี่อันดับแรกเลย อันดับหนึ่งเลยทุกคน ทึ่งถนนหลายทุกคนเอ้ย โอ้โห โอ้โห บ่ฮู้สิเว้าหยังทุกคน บ่มีคำบรรยายเนาะ ให้ภาพมันบรรยายไปเลยทุกคน ว้าว นี่ทุกคน อยู่ทางด้านล่างเขาก็แบบว่า ขับรถแบบบ่ฮ้อนหั้นนะ ฮ่มเย็นเนาะทุกคนเนาะ สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้สาวอนกำลังจะเดินทางไปเยี่ยมบ้านญาติเนาะทุกคน ที่อยู่กรุงเทพนี่แหละเนาะ สาวอนก็จะถ่ายภาพบรรยากาศถนนหนทางเนาะ ในเมืองไทยให้ทุกคนได้เบิ่งกันอย่างแบบเต็มๆ เนาะทุกคน เพราะว่าสาวอนก็แบบว่าเพิ่งมาเมืองไทยครั้งแรกเนาะ ก็เลยแบบบางถนนบางเส้นเฮาก็ยังบ่เคยเห็นเนาะ เดี๋ยวสาวอนจะขอเก็บภาพบรรยากาศเนาะ ไปฝากทุกๆ คนเนาะ ไปเบิ่งพร้อมๆ กันกับสาวอนเลย Let's go. โอ้โห ว้าว ถนนเมืองไทยทุกคน โห นี่เนาะทุกคน ถนนเมืองไทยทุกคนเนาะ ที่สาวอนปิ้นกล้องมาแบบนี้ก็เพราะว่าบางคนอาจจะเข้าใจว่าสาวอนไปดูดคลิปหรือว่าเอาคลิปของคนอื่นมาเนาะ เพราะว่าส่วนหลายสาวอนก็มีแต่รีแอคชั่นเนาะทุกคน แต่ว่าคลิปนี้สาวอนถ่ายเองกับมือเด้อเนาะทุกคนเนาะ สาวอนอยากให้ทุกคนได้เห็นนำสาวอนสดๆ นี่เนาะ โอ้โห ว้าว ไทยแลนด์ โห ทุกคนเบิ่งถนนแม โห ป๊าด มีหลายชั้นแฮงทุกคน โอ้โห เมืองไทย นี่คือถนนเมืองไทยเด้อ ตอนนี้สาวอนอยู่เมืองไทยเนาะ กรุงเทพมหานครเนาะ ไทยแลนด์ทุกคนเนาะ บ่แม่นอยู่ประเทศอื่นเด้อเนาะ นี่คือประเทศไทยทุกคน ว้าว โอ้โห ถนนทางด้านเทิงสุดยอด นี่เนาะ รถก็แล่นมาวิ่งมา โอ้ สวยมาก โอ้ ทุกคน เฮ้ย สาวอนนั่งรถมาแล้วเห็นสะพานทุกคน อุ๊ย แต่บ่ฮู้ว่าสะพานหยัง สวยมากทุกคน ว้าว อุ๊ย ອຸ້ຍ ທຸກຄົນ สวยอีหลี ป๊าด โอ้ ถนนใหญ่แฮงทุกคน โอ้โห ว้าว ว้าว สวย โอ้ เป็นสะพานแบบ โอ้ สะพานคู่ทุกคน ว้าว มหัศจรรย์ทุกคน เมืองไทย ไทยแลนด์ โอ้ สวยมาก อุ๊ย สาธุ สาววอนขออนุญาตเด้อ สาธุเด้อ โอ้โห สวยมาก ว้าว สวย อุ๊ย อุ้ย สวยนะทุกคน อุ๊ย น้ำตาจนสิออกทุกคนเอ้ย โอ้โห สวยมาก เมืองไทย ว้าว สุดยอด ว้าว น่าจะเป็นแบบสะพานคู่เนาะทุกคน โอ้โห ทุกคน สวยอลังการยิ่งใหญ่มาก โอ้ ว้าว ทุกคน อุ้ย สวย ว้าว เมืองไทย โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน อู้ สวยมาก ว้าว อุ้ย ทุกคน นี่สาววอนตื่นเต้นเด้ทุกคนเอ้ย เห็นคือกันบ่เนาะ นี่คือธงชาติไทยเด้อทุกคนเนาะ เฮาอยู่เมืองไทยนี่เนาะทุกคน นี่เลย โอ้โห นี่เนาะ นี่คือหนังสือไทยเนาะทุกคนเนาะ ว้าว เมื่อกี้ผ่านแบบสะพานมาแบบสุดยอดอลังการอีหลีทุกคน อยู่ ณ จุดนี้แบบว่าเฮามาเห็นตัวจริงนะ สุดยอดที่สุดเลย โอ้โห ว้าว เบิ่งถนนทางด้านหน้าทุกคน อ๋อ ซ้อนกันอยู่ทุกคน โอ้โห ว้าว บ่ฮู้สิเว้าหยังนอกจากคำว่า ว้าว ไทยแลนด์ ถนนเมืองไทย โอ้โห กำลังสร้างทุกคนเนาะ เพิ่นบอกว่าบ้านเพิ่นกำลังพัฒนาทุกคน นี่เนาะ เพิ่นกำลังพัฒนา เพิ่นกำลังสร้าง เพิ่นสร้างไปเรื่อยๆ เนาะ เมืองไทย โอ้โห พัฒนาไปเรื่อยๆ ว้าว ป๊าด เสาแต่ละเสาทุกคนเอ้ย บ่ธรรมดา ป๊าด เดี๋ยวสาววอนจะจับกล้องไปเรื่อยๆ เนาะทุกคน ให้ทุกคนได้เห็นถนนของเมืองไทยเป็นแบบใดทุกคนเนาะ นี่เลยเนาะ โอ้โห ປາດ ນີ້ເນາະ ເພິ່ນກຳລັງສ້າງທຸກຄົນ ถนนแบบลอยฟ้าเนาะ ຢູ່ທາງເທິງຫັ້ນນະ. ໂອ້ໂຫ ບໍ່ທຳມະດາທຸກຄົນ ໃຫຍ່ໆເນາະ. ມີເບິ່ງແຕ່ເສົາກໍໃຫຍ່ແຮງທຸກຄົນເອີຍ. ປາດ ວ້າວ ຍາວເລີຍທຸກຄົນ ພຸ້ນນະ. ສ້າງແບບສ້າງຫຼາຍ ສ້າງແບບຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການເມືອງໄທ. ໂອ້ໂຫ ນີ້ເນາະ ໃນທີ່ສຸດເນາະ ສາວອນກໍໄດ້ມາເຫັນກັບຕາຂອງຕົວເອງແລ້ວທຸກຄົນເນາະ. ໃຜທີ່ຍັງບໍ່ເຫັນນະ ທ່ຽວມາເບິ່ງເດີທຸກຄົນເອີຍ ຖະໜົນເມືອງໄທເນາະທຸກຄົນ ນີ້ນະ. ໂອ້ໂຫ ປາດ ນີ້ເນາະ ເພິ່ນກຳລັງສ້າງທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍເມືອງໄທ ພຸ້ນນະທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່? ເຄນຢູ່ທາງເທິງເນາະທຸກຄົນ. ສາວອນເວົ້າຖືກບໍ່? <laughs> ຖ້າສາວອນເວົ້າບໍ່ຖືກກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ. ໂອ້ໂຫ ພຸ້ນນະ ປ້າ ມີຄົນຢູ່ເທິງເນາະທຸກຄົນ ເພິ່ນກຳລັງເຮັດ ກຳລັງສ້າງນີ້ນະ ເມືອງໄທນະ. ວ້າວ ອູ້ ຖະໜົນເສັ້ນນີ້ແບບ ເພິ່ນກຳລັງແບບວ່າ ເພິ່ນຮ້ອງຫຍັງ ສ້າງເສົາ ຕັ້ງເສົາຂຶ້ນຫັ້ນນະທຸກຄົນ ຍາວຢຽດເລີຍພຸ້ນນະທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ ປາດ ຕະລຶງເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີເມືອງໄທ. ຖະໜົນແບບ ໂອ້ໂຫ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຢູ່ໃສມາກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບ້ານເຮົາບໍ່ເຫັນແບບນີ້ເດ້ ບໍ່ມີແບບນີ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ ຍັງຍາວໄປອີກຢູ່ທຸກຄົນ ພຸ້ນນະ ເພິ່ນສ້າງຂະໜາດເລີຍເນາະ. ປາດ ເພິ່ນເອົາເງິນມາແຕ່ໃສມາສ້າງເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ ນີ້ທຸກຄົນ ສົດໆ ກຳລັງສ້າງນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ປາດ ຄົນແບບ ພະນັກງານເພິ່ນກໍກຳລັງເຮັດວຽກຢູ່ທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເບິ່ງທາງໜ້າເຮົານີ້ເນາະ. ສາວອນບໍ່ໄດ້ຕັດຄລິບເດີໂຕນີ້ນະເນາະ. ໂອ້ ຖ່າຍລຽວໆ ສົດໆ ແບບນີ້ເລີຍ. ດາວຄະນອງ ສະໝຸດສາຄອນ. ໂອ້ ນີ້ເນາະ ປ້າຍບອກທາງຢ່າງຊັດເຈນທຸກຄົນ. ວ້າວ ເສົາໃຫຍ່ມາກທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດ. ໂອ້ ປາດ ບ້ານເຮົາບໍ່ມີເດ້ແບບນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ. ເອົາເນາະ ໃຜບໍ່ໄດ້ມາກໍເບິ່ງຕາມຄລິບສາວອນໄປກ່ອນເດີ. ສາວອນຕື່ນເຕັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ເບິ່ງທາງດ້ານລ່າງກໍມີລົດແລ່ນທຸກຄົນເນາະ. ມັນເປັນຖະໜົນແບບ ນະ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ລອຍຟ້າຢູ່ນີ້ທຸກຄົນ. ຢູ່ທາງດ້ານລ່າງເນາະ ກໍຈະເປັນຖະໜົນນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດ. ວ້າວ ເບິ່ງທາງດ້ານໜ້າທຸກຄົນ. ອູ້ ນີ້ເນາະ ເພິ່ນສ້າງແທ້ສ້າງຈິງເດີ ເມືອງໄທນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ປາ ນີ້ເນາະ ບໍ່ແມ່ນພາບ AI ເນາະ ນີ້ຄືສາວອນຍົກກ້ອງຂຶ້ນມາຖ່າຍເອງສົດໆເນາະ ນີ້ເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການ. ໂອ້ ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ ວ້າວ ສາວອນມາເມືອງໄທນີ້ແບບທຶ່ງຖະໜົນນີ້ອັນດັບແລກເລີຍ ອັນດັບໜຶ່ງເລີຍທຸກຄົນ ທຶ່ງຖະໜົນຫຼາຍທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ ບໍ່ຮູ້ຊິເວົ້າຫຍັງທຸກຄົນ ບໍ່ມີຄຳບັນຍາຍເນາະ ໃຫ້ພາບມັນບັນຍາຍໄປເລີຍທຸກຄົນ. ວ້າວ ນີ້ທຸກຄົນ ຢູ່ທາງດ້ານລ່າງເຮົາກໍແບບວ່າ ຂັບລົດແບບບໍ່ຮ້ອນຫັ້ນນະ ຮົ່ມເຢັນເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ລະຈຸດໄປເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ທຳມະດາ ບໍ່ທຳມະດາ ເມືອງໄທ ສຸດຍອດ. ເມື່ອກີ້ນີ້ຄລິບສາວອນມັນຕັດເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າມືຖືສາວອນມັນແບບ ຄວາມຈຳມັນເຕັມຫັ້ນນະ. ໄປຕໍ່ທຸກຄົນ ເນື່ອງຈາກເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ມີບັນຫາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ອັນກ່ຽວກັບມືຖືຂອງສາວອນເນາະທຸກຄົນ ແບບຄວາມຈຳມັນເຕັມເນາະ ສາວອນຕ້ອງໄດ້ຢຸດ ເພື່ອທີ່ຈະເຄຍໂທລະສັບກ່ອນເນາະ ເພື່ອຢາກໄດ້ພາບບັນຍາກາດຂອງຖະໜົນເມືອງໄທ ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ສາວອນກໍລົບຂໍ້ມູນໄປບາງສ່ວນເນາະ ໂທລະສັບອາດຈະແບບມັນເກົ່າແກ່ແຮງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. <laughs> ສາວອນກໍມີໂທລະສັບເຄື່ອງດຽວເນາະ ດຽວເຮົາກໍຕ້ອງຕັ້ງໃຈຫາເງິນ ເກັບເງິນຊື້ໂທລະສັບກັນຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ເນາະ ສາວອນກໍຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເນາະໄດ້ເຫັນພາບບັນຍາກາດຂອງຖະໜົນຂອງເມືອງໄທວ່າແຕກຕ່າງຈາກບ້ານເຮົາສ່ຳໃດເນາະ ເພາະວ່າບ້ານເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນແບບນີ້ເນາະ ເຮົາກໍເລີຍທຶ່ງຫັ້ນນະທຸກຄົນ ເຮົາກໍຕື່ນເຕັ້ນກັບການມາທ່ອງທ່ຽວ ມາເບິ່ງມາທ່ຽວເມືອງໄທເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ເນາະ ສາວອນກໍທຶ່ງແທ້ເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ໂຫ ນີ້ເລີຍທຸກຄົນ ແລະຖະໜົນເສັ້ນນີ້ເນາະ ສາວອນຍັງບໍ່ເຄີຍຜ່ານມາເນາະ ກໍເລີຍຍິ່ງຕື່ນເຕັ້ນເນາະ. ຍິ່ງເມື່ອກີ້ນີ້ແບບຜ່ານອັນສະພານ ເພິ່ນຮ້ອງສະພານຫຍັງ ສາວອນກໍບໍ່ຮູ້ດອກເນາະ. ນັ່ງລົດມາແລ້ວເຫັນທຸກຄົນ ໂອ້ໂຫ ສະພານແບບສຸດຍອດ ສວຍມາກ ຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການທີ່ສຸດເລີຍ ບໍ່ເຄີຍເຫັນເລີຍ ສາວອນບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ ບ້ານເຮົາບໍ່ມີແບບນັ້ນທຸກຄົນ. ທຸກຄົນເອີຍເນາະ ບ້ານເຮົາບໍ່ມີແບບນັ້ນ ແລ້ວເຮົາບໍ່ເຫັນແທ້ໆ ເຮົາກໍມາເຫັນ ເຮົາກໍຕື່ນເຕັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຢ່າຖືສາສາວອນເດີເນາະ ເພາະວ່າສາວອນບໍ່ເຄີຍເຫັນແທ້ເນາະທຸກຄົນເອີຍ ມາເຫັນໃນເມືອງໄທນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຖະໜົນເມືອງໄທ ວ້າວ ໃຫຍ່ ສະອາດ ກວ້າງຂວາງ ທຸກຄົນເບິ່ງເອົາເນາະທຸກຄົນ. ວ້າວ
ຂໍອະນຸຍາດຝາກຊ່ອງນ້ອຍໆນີ້ແດ່ເດີ້ สาววอน Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ໃຫ້ສາວວອນແດ່ເດີ້. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີມີນ້ຳໃຈ ຢາກຊັບພອດ ຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວວອນ ກໍສາມາດກົດປຸ່ມ Super Thanks ໄດ້ເລີຍ. ທີ່ສຳຄັນຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ້. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ບາຍບາຍ.